ตั้งสติเงินหมื่นที่เขาแจกไม่ได้ออกจากกระเป๋านักการเมืองมันคือเงินภาษีและหนี้ของประชาชนอะไรนิดหน่อยก็แจกเงินแจกเงินซื้อใจกันเหมือนเอาเงินล่วงหน้ามาซื้อเสียงแจกทุกอย่างเนี่ยล่อ เอามาล่อประชาชนเดี๋ยวของแพงอะไรแพงอย่ามาบ่นนะเดี๋ยวเขามาไล่เก็บประชาชนอีกที มันก็แน่นอนอยู่แล้วเห็นไหมเก็บที่ยังแพงเลย เก็บร้านค้าก็แพงอะไรก็แพงเก็บภาษีแพงไปหมดทำดีใจไปเถอะเดี๋ยวรัฐบาลก็มาขูดรีดประชาชนตาดำๆเหมือนเดิมเนื้อเต่าก็ยำเต่า
คืออะไร
เกลือก็จิ้มเกลือไงเขาเรียกเอาเนื้อเต่ายำเต่าก็ให้เงินเราอ่ะ มั่วกันอยู่เงี้ยเขาเรียกเนื้อเต่ายำเต่าเกลือจิ้มเกลือเกลือก็จิ้มเกลืออยู่เนี่ยวนเวียนกันอยู่ในอ่างเนี่ย
โอ้กูละเบียกูสิเศร้าเล่น TikTok อยู่สัว
เป็นหยังคือเซาเล่น
กูเบื่อกูไปอันเห็นอันซุ่มผีบ้าผีบอไปเม่นเขา เห็นเขาได้เงินกันไปเม่นเขาอันอีหาอันหนึงเงินประชาชนมาแจกประชาชนมึงสิบอกเงินประชาชนมาแจกประชาชนตั้งแต่เขาไปอันนั้นมาเขาก็เอาเงินตั้งสี่ตัวอ้างแต่ว่าเจ้าของเสียภาษีผู้อื่นเขาบ่เสียตีอีปอบมึงมึงสิเอาเงินส่วนตัวเขามาแจกเบิดประชาอันคนเบิดประเทศมันก็บ่แม่นล่ะมึงสิเฮ็ดทางไหนเอา เฮ็ดทางไหนก็บ่ถูกใจมึงมึงสิอัน มึงเสียเขามากาดตีนมึงมึงก็บ่ถูกใจมึงดอกอีปอบเขามึงมีอคติกับเขาเขาเฮ็ดดีปานใดมึงก็บ่อันน่ะดอก มึงจะเห็นภาพจังไหนจะเห็นภาพคนเฒ่าคนแก่บ่มีเงินใส่บ่มีเขาอยู่เขากินแต่ตีค่อยสิถูกใจสู เห็นเขามีความสุขสูเนี่ยออกฮ้อนออกห้วนโลดจะเป็นอีหยังแต่สิดีใจนำเขาผู้นึงว่าบ่ได้เบิดตั้งซั่นตั้งซี่เอาเขาก็ให้เที่ยละคนเที่ยละเฟียดเที่ยละเฟียดตัวสูก็ไปลงทะเบียนเอาทำไม อ้างแต่ว่าตั้งซั่นตั้งซี่
ดีใจก็หลายหลายแล้วครับ โอ้ว่าสิไปใส่ ซื้อนั่นซื้อนี่น้ำเลี้ยงเครื่องสูบน้ำมื้อนี่แหละครับซื้อไปแต่เฮ็ดหน้าก็ได้เฮ็ดสูบน้ำนะขอให้นายก บริหารนั่นงานดีๆเด้อครับ บริหารต่อไปให้มัน ไปนี่นะข้างหน้ามันรอดให้มันดีๆมันให้ชาวบ้านดีใจ หลายๆ
หลังจากที่เงินดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทเข้ามื้อแรกนะครับผมมาเบิ่งครับผม ผมได้รับผลกระทบแฮงนะมื้อนี้ ได้รับผลกระทบอย่างคักเลยมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งหน้าร้าน เบิ่งครับพี่น้องครับเงินหมื่น เงินดิจิตอลวอลเล็ตเริ่มทำงานแล้วครับผมมื้อนี้เป็นมื้อแรกครับผม ถ้าแจกเดือนละหมื่นก็ดีๆเนาะ